ซึ่งในมุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนนะคะอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่านก็ออกมาพูดนะว่าตอนนี้พร้อมแล้วที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องการผลิตวัคซีนต่างๆ รวมถึงท่านก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของภูเก็ตโมเดลค่ะ ที่จะมีการเริ่มดำเนินการ สิบห้า ตุลาคมนี้ ก็คืออีกประมาณเดือนเศษ แน่นอนว่าภูเก็ตโมเดลเนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะคะ ที่จะเป็นการกำหนดพื้นที่ให้เที่ยวในพื้นที่เฉพาะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าต่างชาติเข้ามาจะไปเที่ยวที่หาดป่าตอง
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการจำกัดวงรัศมีในการเที่ยวเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นถึง สิบสี่ วันนะคะ พอหลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วหลังจากที่ครบ สิบสี่ วันผลพบว่าไม่มีเชื้อโควิด อันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจึงจะสามารถออกไปเที่ยวในพื้นที่อื่นๆในจังหวัดภูเก็ตได้ แน่นอนว่ามีหลายเสียงที่แตกกันออกมานะคะ เสียงหนึ่งก็เห็นด้วยเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยธุรกิจโรงแรมร้านค้าร้านอาหารก็เริ่มแย่แล้วนะ
ใช
แต่อีกมุมนึงเนี่ยที่เป็นประชาชนในพื้นที่เองก็กังวลใจนะคะว่าหลังจากที่มีภูเก็ตโมเดลเนี่ยจะทำให้เป็นการแพร่ระบาดของโควิด
่
สิบเก้า ไหม ซึ่งวันนี้เองคุณอนุทินก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านพูดถึงกรณีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าภูเก็ตโมเดลใน สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งท่านยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการและภาคส่วนต่างๆมีรายได้ รวมถึงได้มีการจ้างให้กับประชาชนและรัฐบาล พร้อมที่จะผลักดันซึ่งผู้ประกอบการเองก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ว่าในนามของกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการบริการด้านการรักษา ซึ่งท่านยอมรับว่าวันนี้เนี่ยไม่เหมือนกับการแพร่ระบาดใหม่ๆ เพราะว่ามีการรับมือ แล้วก็มีความพร้อมด้านสถานบริการและเวชภัณฑ์ ถ้าทำให้กลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า จนทำอะไรไม่ได้เลย ก็ได้มีการตั้งเป้าให้การติดเชื้อเป็นศูนย์เนี่ยก็คงไม่ได้ ซึ่งคุณอนุทินยืนยันนะคะว่า ตอนนี้ประเทศไทยมีความพร้อมในการสู้โควิด สิบเก้า รัฐบาลก็พร้อมในการที่จะผ่อนคลาย แต่ก็มีเสียงต่อต้านออกมาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนที่ต่อต้านเนี่ยเป็นคนภูเก็ตหรือไม่ที่คุณอนุทินบอกนะคะ เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่พร้อมก็พร้อมจะดูแล เพราะว่าจะเปิดหรือจะปิดอะไรก็ต้องถามกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักขณะเดียวกันมีการวางรูปแบบการรับนักท่องเที่ยว จะเป็นในลักษณะการปิดโรงแรมที่ชาวต่างชาติจะต้องอยู่ในโรงแรมนั้น สิบสี่ วันแต่ก็จะสามารถไปไหนมาไหนได้ในบริเวณโรงแรมนะคะ อย่างเช่นสระว่ายน้ำชายหาดส่วนตัว ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการจำกัดรัศมีไว้อยู่ที่
อืม
หนึ่ง กิโลเมตรอืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณอนุทินดูค่ะ
คือพูดได้อย่างเดียวว่าทางรัฐบาลเนี่ย พร้อมที่จะให้การสนับสนุน พร้อมที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้ ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถ สร้างรายได้นะครับแล้วก็ มีงาน จ้างให้กับ พี่น้องประชาชนนะฮะแต่ว่า มันต้อง รัฐบาลพร้อมที่จะ ผลักดันแต่ว่า ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องต้องช่วยกันด้วยพอเราจะทำให้ปุ๊บก็มีเสียงกลับเข้ามาบอกโอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวจะ ติดเชื้อเดี๋ยวจะนู่นจะนี่มันเราก็เลย คือรัฐบาลเนี่ยพร้อมผลักดันคนที่จะ ผู้ประกอบการต่างๆก็ก็ก็ควรจะต้องทำความเข้าใจกับ กับ คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ผมเรียนได้อย่างเดียวว่าในนามกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าเรามีความพร้อมที่จะให้การ บริการนะครับดูแลรักษาหากเกิดมันมันโชคไม่ดีมีการติดเชื้อจริงๆวันนี้เราไม่เหมือน ตอนที่มีการระบาดใหม่ๆนะครับวันนี้เรามีความพร้อมแพทย์มีความพร้อม สถานพยาบาลมีความพร้อม นะครับเวชภัณฑ์ต่างๆเราก็มีครบเราก็พูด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 ยืนยันมาหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเราจะกลัวโควิดจนเรา ไม่ทำอะไรเลย นะครับ ไปตั้งเป้าว่าต้องมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ในประเทศเนี่ยมันมันก็คง ถ้าช่วง ช่วงที่เรายังไม่รู้จักโรคนี้ก็โอเคแต่วันนี้เนี่ยมันเข้าเดือนที่เก้าแล้วเราต้องสู้กับมัน เราต้องอยู่กับมันให้ได้ นะครับแล้วก็ยืนยันว่าในปัจจุบันประเทศไทยมีความพร้อม ที่จะสู้กับโควิดแต่ว่าถ้าคนไทยเราจะเดินหน้าสู้กับมันนะแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ รัฐบาลพร้อมผ่อนคลายมาตรการแต่ว่ามีเสียงต่อต้านมา ซึ่งก็ไม่รู้คนต่อต้านเป็นคนภูเก็ตหรือเปล่าเป็นคนภูเก็ตด้วยกันก็ ก็จะต้อง ออกมา สนับสนุนออกมายืนยันนะครับไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตอย่างเดียวจังหวัดไหนที่ไหนที่พร้อมรัฐบาลก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลให้การสนับสนุน จะเปิดจะปิดจะอะไรเนี่ยเขาต้องถามกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วเป็นหลักนะครับถ้ากระทรวงสาธารณสุขยืนยันเนี่ยเรื่องอื่นมันเรื่องเรื่องเรื่องไม่ เรื่องอื่นเป็นเรื่องรองที่จะ support ต่อไปแล้วกระทรวงสาธารณสุขพร้อมยืนยันอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็จริงๆจะเคาะไปตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเขาไม่เอาเองไง ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดจะมาใหม่ก็ต้องเข้าอ่ะก็ต้องเอามาตรการมาสรุปก่อนซึ่งเราก็พยายามจะบอกว่างั้นให้ทาง พื้นที่เนี่ยเสนอมาตรการเข้ามาใช่ไหม สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่หมายว่าเที่ยวปล่อยให้คนเดินเพ่นพ่านไปทั่ว เราบอกว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยแทนที่จะให้เขา อยู่แต่ในโรงในห้องพักห้ามออกจากห้องพัก แล้วเอาอาหารไปเสิร์ฟเขาสามมื้อเหมือน state quarantine เนี่ยไม่ไม่เอาแล้ว เราอาจจะ seal เป็นโรงแรมโรงแรมนี้รับนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาตินะ ต้องมาอยู่ สิบสี่ วัน แต่ว่าสามารถไปใช้บริการใช้สระว่ายน้ำใช้ชายหาดใช้อะไรได้ในอาณาบริเวณของโรงแรม ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันโอเค เพราะว่าเราก็มีมาตรการที่จะ คัดกรองโรคนะครับ ป้องกันโรคอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นการเสริมสร้างรายได้ ว่าจ้างผู้คนด้วย อันนี้คือหนึ่งในหลายๆอย่างที่เราพร้อมจะทำ ผมลงไปภูเก็ตมาเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนก็บอก อยากจะทำ ทำไมรัฐบาลไม่เร่งสักที เราก็บอกเราเร่งแล้ว ทำไม ทำไมไม่รับอ่ะ ใช่ไหม เขาก็บอกเดี๋ยวเขาไปคุยกันนะครับ ยังไม่ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาก็ประชุมกัน สัปดาห์ละครั้งอยู่แล้ว สัปดาห์ละครั้งสองครั้งอยู่แล้วนะครับ เสริมกำลังมาโดยตลอด ไม่ ไม่ต้องเสริมกำลังพร้อมอยู่แล้ว นะครับ โรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยมี เดี๋ยวก็อย่างเมื่อสองสามวันก็มีข่าวบอกขาดแคลนชุด พี พี อี ขาดแคลน ยาขาดแคลนเครื่องช่วยหายใจ กระทรวงสาธารณสุขให้คำยืนยันเลย ความพร้อมตอนนี้เต็ม มันยิ่งพร้อมด้วยเพราะว่าอะไร เพราะไม่มีคนใช้ไง ทุกๆเดือนแล้วก็ supply เพิ่มเข้าไปเข้าไปเข้าไป นะครับ ตอนนี้คนป่วยไม่มีอ่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไอ้ความพร้อม ที่เวชภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมก็ไม่ได้ใช้ ไปมาก แล้วก็แต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็มี เสริมเข้าไปอีกตามคำร้องขอ นะครับ วันนี้ผู้ป่วย ที่ ติดเชื้อโควิดเนี่ย ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คนคือเป็นผู้ป่วยที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ไม่ใช่ผู้ป่วยที่ ที่ยังค้างค้างคาอยู่จากจากการการระบาดในประเทศครับหมด
ตัดมาเป็นช็อตเด็ดอะ